สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินที่มีบ้านนะครับเป็นบ้านพัก บ้านอาศัย พื้นที่ของเรานั้นอยู่ที่ ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่มีทั้งหมดสองงานสี่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดง ท่านใดที่มองหาพื้นที่เอาไว้ทำกิจการของท่าน หรือว่าเป็นบ้านพัก ก็ได้นะครับบ้านพักก็ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าด้านหน้าติดถนนสี่เลนเลย อยู่ตรงข้ามกับอบต.ตำบลเขาเพิ่มนะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็ห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณสิบกิโลนะครับห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณสิบกิโล วิ่งไปนครนายกก็ประมาณยี่สิบหกกิโลนะครับ พื้นที่ของเราก็อยู่ตรงนี้มีบ้านสามหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนตรงนี้เราเห็นนี่คืออบต.ตำบลเขาเพิ่มนะครับติดกับถนนสี่เลนเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะไปที่อำเภอแก่งคอยนะครับด้านนี้ นะครับ เป็นถนนสี่เลนที่รถวิ่งเนี่ยนะครับ เดินทางสะดวกสบายท่านใดที่มองหาเอาไว้เป็นกิจการของท่านผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจ ท่านใดที่มองหาเอาไว้ทำเป็น ร้านค้าร้านขายทำกิจการที่ท่านคิดว่า จะตรงกับวัตถุประสงค์ของท่านก็ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนที่เป็นบ้านนะครับ นะครับที่ดินแปลงนี้ก็จะมีบ้านอยู่สามหลังหลังที่หนึ่งก็นี่นะครับที่มีรถจอดเนี่ยครับที่ก็ทำเป็นเพิงไว้เนี่ยครับเป็น บ้าน ทำเป็นร้านค้าเอาไว้แล้วนะครับหนึ่งหลังนะครับส่วนที่เป็นด้านหน้า และส่วนที่เป็นด้านในก็คือหลังที่สองก็คือหลังนี้นะครับ สร้างเอาไว้แล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนที่เป็นหลังที่สามก็คือทำประตูเข้าบ้านมีรถจอดเป็นที่เก็บของอยู่ด้านในนะครับผมผมจะไปถ่ายให้ดูส่วนนี้เรามาดูด้านหน้าที่เป็นถนน ติดกับถนนนะครับแล้วก็เป็นบ้านหนึ่งหลังที่อยู่ด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้ประตูเขาปิดเอาไว้เนาะพื้นที่นี้ก็ ใช้สอยสะดวกสบายด้านในก็กำลังจะสร้างแต่ยังไม่แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือหลังที่สองนะครับหลังที่สองคือถัดออกมาจากถนนสี่เลน ทำเอาไว้กำลังจะเสร็จแล้วนะครับทำเอาไว้ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแต่ทำประตูหน้าข้างหน้าก็ทำกิจการอะไรของท่านก็ได้นะครับ ส่วนด้านนี้เขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ เอ่อสามล้านสองแสนบาทนะครับ สองงานสี่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ส่วนอีกอีกหลังหนึ่งที่คืออีกหลังหนึ่งก็อยู่ด้านในตัวหน้ารถผมนะครับเป็นประตูเข้านะครับเป็นอยู่ด้านในอีกหนึ่งหลัง ตอนนี้เป็นคือหลังที่สองนะครับสร้างแล้วกำลังจะเสร็จ สานต่อได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ ส่วนด้านนี้เป็นหลังที่สามนะครับเนี่ยจะมีบ้านแล้วก็มีโอที่จอดรถนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นหลังที่สามเนาะ ทำประตูทำอะไรทำรั้วไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ด้านนี้ก็คือหลังที่สามนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายเนาะหลังที่สามนี่ก็มีบ้านพักบ้านอาศัยด้วยนะครับ นี่นะครับหลังที่หนึ่งก็อยู่ด้านหน้านี่แหละครับมีห้องพักห้องอาบน้ำห้องครัว ทุกอย่างนะครับ อยู่ติดถนนถนนสี่เลนเลยนะครับหลังที่หนึ่งนะครับ ท่านใดที่มองหาพื้นที่แบบนี้เอาไว้ทำกิจการของท่านนะครับแปลงนี้ผมว่าเป็นหนึ่งแปลงที่น่าสนใจ มีทั้งหมดสองงานสี่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดง ขายอยู่ที่สามล้านสองแสนบาทนะครับ ที่ดินสวยนะครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ติดอยู่กับถนนสี่เลนเลยนะครับเดินทางสะดวกสบาย เหมาะกับทำกิจการนะครับกิจการของท่าน ไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ มีบ้านให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สงสัยยังไงก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เก้านะครับ รถวิ่งเสียงดังมากเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันแปลงต่อๆไปนะครับสงสัยยังไงก็โทรมานะครับรถวิ่งดังมากเลย นะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยนะครับมีบ้านสามหลัง ผมไปก่อนนะครับ